นะครับสำหรับรอบนี้กระหนุ่ม PR ของเรานะครับสนใจออนไลน์ดื่มน้องคนไหนเป็นเบอร์อะไรเป็นพิเศษนะครับสามารถส่งผ่านแอดมินมาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องๆในทุกๆรอบกับนวลน้องๆ WISDOM CLUB ของเรานะครับ ตอนนี้น้องๆด้านหน้าฟอร์ถ้าพร้อมรับปรบมือดังๆต้อนรับสมาชิกกันด้วยนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ และรอบนี้ถ้าพร้อมแล้วเปิดมาเดินฟอร์ที่หมายเลขแรกได้เลยครับ
หมายเลข 74หมายเลข74ค่ะ
รอบหลังเลย ขึ้นไม่ได้แล้วมึง ไม่ได้ ไม่ได้
หมายเลข74นะคะมีดื่มออนไลน์จากคุณแฟนต้าค่ะ2ดื่มค่ะดื่มออนไลน์2ดื่มค่ะสามารถลงพักได้เลยค่ะต่อไปหมายเลข80ค่ะ หมายเลข80นะคะมีดื่มออนไลน์ค่ะ10ดื่มค่ะดื่มออนไลน์10ดื่มค่ะสามารถลงพักได้เลยค่ะ
เลิศต้องจับบ้าง ต้องไม่ให้ขึ้นถูกแล้ว
หมายเลข31ค่ะ หมายเลข31นะคะมีดื่มออนไลน์ค่ะ1 ดื่มค่ะดื่มออนไลน์1 ดื่มค่ะสามารถลงพักได้เลยค่ะ
ต้องห้ามขึ้นเลยต้องห้ามเลย ถ้ายังให้ขึ้นอยู่นะไม่ได้เลยนะ
ขออนุญาตค่ะหมายเลข72กับ72ลักกี้ค่ะ น้องบัตตี้ค่ะ2ดื่มแบบที่25ค่ะ2ดื่มแบบที่1 2ดื่มแบบที่2 2ดื่มแบบที่25เลยค่ะหมายเลข69กับ69 2ดื่มกับที่25ค่ะ2ดื่มแบบที่1 2ดื่มแบบที่2 2ดื่มระดับที่25เลยค่ะหมายเลข26กับ26 2ดื่มตี25ค่ะ2ดื่มระดับที่1 2ดื่มระดับที่2 2ดื่มระดับที่3ตี25เลยค่ะหมายเลข41กับ41 2ดื่มตี25ค่ะ2ดื่มระดับที่1 2ดื่มระดับที่2 2ดื่มระดับที่3ตี25เลยค่ะหมายเลข20กับ20 2ดื่มตี25ค่ะ2ดื่มระดับที่1 2ดื่มระดับที่2 2ดื่มระดับที่3ตี25เลยค่ะหมายเลข38กับ38 สองดื่มค่ะที25ค่ะสองดื่มรางที่หนึ่งสองดื่มรางที่สองสองดื่มรางที่สามที25เลยค่ะ
สามดื่มดีสองค่ะ
3 ดื่ม V2 จ้ะ
สี่ดื่มค่ะห้าดื่มค่ะห้าดื่มที25ค่ะห้าดื่มรางที่หนึ่งห้าดื่มรางที่
ฮะ 7 ดื่มจ้ะ7ดื่ม V2 จ้ะ 7
แปดดื่มค่ะแปดดื่มที25ค่ะแปดดื่มรางที่หนึ่งแปดดื่มรางที่สองแปดดื่มระดับที่25เลยค่ะ
ต่อไปเลยค่ะหมายเลข82เลยค่ะ82 82ค่ะมีดื่มออนไลน์ค่ะมีดื่มออนไลน์1ดื่มค่ะมีดื่มออนไลน์1ดื่มค่ะต่อไปหมายเลข37เลยค่ะ37 37ค่ะโต๊ะ V4 เลยค่ะ3ดื่มรายที่1 3ดื่มรายที่2ค่ะ3ดื่มรายที่3ที่โต๊ะ V4 เลยค่ะหมายเลข44ค่ะโอติจ้า โอติค่ะโต๊ะ V4 เลยค่ะ3ดื่มรายที่1 3ดื่มรายที่2ค่ะ3ดื่มรายที่3ที่โต๊ะ V4 เลยค่ะมิสเตอร์บีนค่ะมิสเตอร์บีน มิสเตอร์บีนหมายเลข35เลยค่ะโต๊ะ V4 เลยค่ะ3ดื่มรายที่1 3ดื่มรายที่2ค่ะ3ดื่มรายที่3หรือรูดซิปหรือเปล่าคะ ต่อไปเลยค่ะหมายเลข77ค่ะ77น้องไข่หวานค่ะมีดื่มออนไลน์ค่ะมีดื่มออนไลน์10ดื่มค่ะมีดื่มออนไลน์10ดื่มค่ะ ลงโต๊ะด้วยค่ะลงโต๊ะ V4 ด้วยนะคะ3ดื่มรายที่1 3ดื่มรายที่2ค่ะ3ดื่มรายที่3ลงโต๊ะ V4 เลยจ้ะต่อไปหมายเลข68กับ68
ไหนอะ
หมายเลข40จ้ะหมายเลข40จ้ะ5ดื่มโต๊ะ V2 จ้ะ5ดื่มลำที่1 5ดื่มลำที่2 5ดื่มลำที่โต๊ะ V2 5ดื่มจ้ะ
ลูกแม่
68มาไหม
8 6 68หยุดกับป้าป่วยหมายเลข86ค่ะ86 86ค่ะมีดื่มออนไลน์ค่ะมีดื่มออนไลน์5ดื่มค่ะโซจู1ขวดค่ะขอบคุณคุณโค้กด้วยนะจ๊ะ ลงโต๊ะ B2 ด้วยเลยจ้ะดื่มหมดแล้วลงโต๊ะ B2 เลยนะจ๊ะ5ดื่มจากคุณโค้กเลยค่ะ ดื่มได้เลยค่ะ ทิ้งกระดาษไม่เกรงใจรัฐบาลเลยนะคะ หลอกถูกหลอกถูก ขอบคุณคุณโค้กด้วยค่ะลงโต๊ะ B2 เลยค่ะ5ดื่มมาที่1ค่ะ5ดื่มมาที่2และที่3ลงโต๊ะ B2 เลยค่ะ ขอบคุณมาดามเจี๊ยบด้วยนะคะสำหรับ5ดื่มค่ะ
ค่ะหมายเลข97ค่ะ หมายเลข97นะคะมีดื่มออนไลน์ค่ะ10ดื่มกับดื่มออนไลน์10ดื่มค่ะจากคุณแฟนนะคะฝากมาให้ค่ะ
เอาเลยไหมเอาเลย
หมายเลข47ค่ะ สตาร์ที่2ดื่มนะคะที่ V7 ค่ะ2ดื่มรายที่1 2ดื่มรายที่2 2ดื่มรายที่3ไปที่ V7 ค่ะ หมายเลข87และหมายเลข21ค่ะ
Service ค่ะเพิ่มโซจูโต๊ะมี2 2ขวดค่ะ โอเค55เดี๋ยวโอเคจัดให้ค่ะโซจู2ขวดที่โต๊ะมี2เลยจ้า
หมายเลข87และหมายเลข21ค่ะมีดื่มออนไลน์คนละ2ดื่มดื่มออนไลน์คนละ2ดื่มค่ะลูกค้าแจ้งมาว่าไปรอร้านเสือค่ะ
อะไรนะ ไปแล้วเหรอ
หมายเลข51 56ขอโทษทีค่ะหมายเลข56มีดื่มออนไลน์นะคะ5ดื่มเป็นดื่มออนไลน์5ดื่มค่ะสามารถลงพักได้เลยค่ะ
หมายเลข83ค่ะขออนุญาตมาดามดอลลี่ด้วยนะคะในการเปลี่ยนแปลงค่ะ50ดื่มไม่พอใจนะคะขออนุญาตเปลี่ยนแปลงขึ้นบอไปก่อนค่ะ โซจู1ขวดก่อนจะขออนุญาตเปลี่ยนแปลงค่ะจากรอบที่แล้วนะคะที่มาดามดอลลี่ประกาศไป50ดื่มนะคะในรอบนี้ขอเปลี่ยนแปลงเพิ่มอีก10ดื่มกับโซจู1ขวดค่ะเป็น60ดื่มสำหรับในรอบนี้ด้วยค่ะ60ดื่มค่ะโต๊ะมี2นะจ๊ะโซจู1ขวดเลยจ้า
สาวขึ้นดอยไปเอามา ก็ต้องเพลงแหละ
ไม่
เออกินแต่น้ำเปล่าใช่ไหมล่ะ ไม่เมาหรอกแค่นอนหลับ
หลับสบายสบายดูสิท่า
คุยที่ครับผมคุณโฟกปังมาก
ยังไง อนาคตอีกแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาดามนีด้วยจ้ะ
ใช่
เดี๋ยวเวลา4 นาทีสุดท้ายนะครับ4 นาทีสุดท้ายในรอบนี้นะครับ เอาหม
เพิ่มเติมได้นะจ๊ะสำหรับรอบนี้เพิ่มเติมได้นะจ๊ะสำหรับคนไหนสามารถจะแจ้งผ่าน LINE @Official หรือผ่านหน้าไลน์ได้นะจ๊ะสำหรับลูกค้าในร้านจะสามารถแจ้งแอดมินของเราและสามารถผ่านมาดามของเราได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะหมายเลข71ค่ะ หมายเลข71นะคะมีดื่มออนไลน์จากเพื่อนดาวอังคารค่ะ10ดื่มกับดื่มออนไลน์10ดื่มค่ะสามารถลงพักได้เลยค่ะ
ขออนุญาตค่ะหมายเลข17กับ17สองดื่มกับตู้วี6ค่ะสองดื่มร้านที่หนึ่งสองดื่มร้านที่สองสองดื่มร้านที่ตู้วี6เลยค่ะ
หมายเลข8ครับหมายเลข8น้องเพียว มีออนไลน์2ดื่มครับมีออนไลน์2ดื่มสามารถลงพักได้นะครับขอบคุณดื่มออนไลน์หมายเลข8ด้วยนะครับ
ต่อไปหมายเลข8ค่ะ
เชิญครับน้องเพียวต่อครับ
หมายเลข8นะคะมีดื่มออนไลน์ค่ะ5ดื่มกับดื่มออนไลน์5ดื่มค่ะสามารถลงพักได้เลยค่ะ
มาดามส้ม
2 นาทีสุดท้ายนะครับ2 นาทีสุดท้ายสำหรับรอบนี้นะครับ
แอะ แอะ สองดื่มไง แต่สี่ ดื่ม ห้าดื่ม
หมายเลข42ค่ะ สตาร์ทได้2ดื่มนะคะที่ V4 ค่ะ2ดื่มร้านที่1 2ดื่มร้านที่2 2ดื่มร้านที่3เชิญที่ V4 ค่ะ
หมายเลข84เลยค่ะ84 84ค่ะ2ดื่มค่ะ2ดื่มโต๊ะ V6 เลยค่ะ2ดื่มร้านที่1 2ดื่มร้านที่2ค่ะ
ห้าดื่มโต๊ะ V2 จ้ะห้าดื่มให้หนึ่งห้าดื่มที่สองห้าดื่มและโต๊ะ V2 เลยจ้า
เซ็ตผมว่า
แค่นี้ก็จบแล้ว
เซ็ตผมเว้ย เซ็ตผม
ลมเสีย
จบไม่จบ
ลมเสีย
5ดื่มแล้วก็ยกโซจูที่ครึ่งขวดให้หมดเลยจ้า
เบาๆ
ต่อกันเนาะอะไรยังไงใดๆ
แล้ว รสชาติเป็นยังไงนะโซจูลืมรสชาติไปแล้วว่า
มาดามต๊อบลองดูสิคะครึ่งขวดค่ะ
ไหนเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ
1 นาทีสุดท้ายนะครับ1 นาทีสุดท้ายสำหรับรอบนี้นะครับ ไม่ได้นะ43นะครับไม่ได้
แอะ
พอเต่าห้ามใส่นะครับบอกเสื้อเชิ้ตคือเสื้อเชิ้ตนะครับจะมาแอะเต่าแอะเต่านะจ๊ะ
เอาก็มาจากบนดอย
100 บาทลูก
เกาหลีเกาใจ
อะไรทิมมี่ ทิมมี่ ทิมมี่คนไหน
ทิมมี่มีนะ ยกมือหน่อยจ้าน้องพีเอ็น
อ๋อประกาศแล้วใช่ไหม
5 ดื่ม เอา5 6
หมายเลข 19 ค่ะ
5 ดื่มประกาศ
ขอโทษค่ะมาดามหมายเลข19ค่ะ
19เชิญครับน้องอาร์ม
มีค่ะ19มีดื่มออนไลน์นะคะจาก ใครไม่รู้บอกว่าเมื่อไหร่จะพาไปเล่นตู้เกมอีกแต่เกมมัน2ดื่มออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตค่ะหมายเลข70ค่ะ70
มาทีหน้าสิครับตู้เกมที่ห้องเหรอ
สองดื่มค่ะโต๊ะ V7 ค่ะสองดื่มร้านที่หนึ่งสองดื่มร้านที่สองสองดื่มร้านที่โต๊ะ
เป็นชื่อแอด
V7 เลยค่ะ
20 วินาทีสุดท้ายครับ20 วินาทีสุดท้ายครับ
หมายเลข80ค่ะ
80อยู่ไหมเอ่ยไม่อยู่ค่ะ
หมายเลข80นะคะมีดื่มออนไลน์จากคุณนายแอสการ์ดค่ะ1
พาไปดูหนังใช่ไหม
ดื่มค่ะดื่มออนไลน์1 ดื่มค่ะสามารถลงพันได้เลยค่ะ
ไปเล่นตู้เกมหน้าโรง
อ๋อ
หมายเลข 10เลยค่ะหมายเลข10ค่ะหมายเลข10น้องก๊อฟค่ะโต๊ะมี6เลยจ้ะ2ดื่มมาที่1
หนังใช่ไหม
2ดื่มมาที่2ค่ะ2ดื่มมาที่3โต๊ะมี6เลยจ้ะ2ดื่มจ้ะ
กลับมาทำไม
นอกใจแป๊บเดียว
เขาลืมเธอไป10 วินาทีสุดท้ายครับขออนุญาตปิดรอบนะครับ10ครับ9 8ครับ
37ได้ออนไลน์ไป
7 6ครับ
ได้10 กว่าดื่มแล้วค่ะ
5
มาดามรู้ทุกเรื่อง
4 3ครับ
มาดามเป็น
2และ 1ขอบพระคุณสมาชิกรอบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบหน้านะครับ
นัก กฎหมายนะคะ มาดามจะวิเคราะห์ค่ะ มาดามเป็นนักกฎหมายมาดามจะวิเคราะห์ได้ว่า
ไม่ดูนะ
ตู้เกมเนี่ยมันน่าจะพากันไปดูหนังแน่นอนค่ะ จากการสืบเสาะคดีแล้วน่าจะมีการไปดูหนังโอเคค่ะเจอกันค่ะ